เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ยศและลาภหาบไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องวายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้วันหน้าจริงหนาเรา วันคืนย่อมล่วงไป ชีวิตย่อมหมดเข้าไป อายุของสัตว์ย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำแห่งแม่น้ำน้อยๆ ฉะนั้น อายุของมนุษย์มีน้อย คนดีพึงดูถูกอายุนั้นเสีย พึงประพฤติดุจคนที่ศีรษะถูกไฟไหม้ มรตยูความตายจะไม่มาถึงย่อมไม่มี ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเขลาทั้งฉลาด ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า จะอยู่ในอากาศอยู่กลางสมุทร เข้าไปสู่เลือกเขา ก็ไม่พ้นจากมรตยูความตายได้ ประเทศคือดินแดนที่มรตยูจะไม่ลุกลานผู้อยู่ไม่มี สรุปว่าอย่าประมาทในชีวิต เคยพลาดผิดจงแก้ไข ไม่หม่นหมอง มีสติปัญญาพาไตร่ตรอง ตามครรลองพุทธธรรมประจำตน รักษาศีลกันเถิดประเสริฐศรี จงคิดดีทำดีมีกุศล เป็นทรัพย์แท้ติดตัวทั่วสากล ไม่อับจนเป็นสุขทุกชาติเอ่ย เจริญธรรม